วันนี้เรื่องของกัมพูชา เพจมังกรซ่อนตัวมีการรายงานสถานการณ์ที่ค่อนข้างตึงเครียดตลอดทั้งวันนะครับเมื่อเช้านี้ ทางฝั่งไทยพบกลุ่มเขมรมีการเจรจามีการพูดคุยกันพอที่จะเข้าใจกันได้และเขมรก็ได้มีการถอยกลับโดยที่ไม่มีการปะทะ อันนี้ตัวเพจมีการรายงานในลักษณะนี้นะครับในช่วงบ่ายเจ้าหน้าที่ต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มติดอาวุธ BHQ ซึ่งแสดงท่าทีแข็งกร้าวแล้วก็เตือนให้อาจจะเจอกับวัตถุระเบิดและจะไม่รับผิดชอบกับผลกระทบใดๆนี่คือสิ่งที่ฝั่งนู้นเขามีการสื่อสารมานะครับและทางเพจมีการนำมารายงาน สถานการณ์โดยรวมยังคงน่ากังวลนะครับและอยู่ระหว่างการติดตามอย่างใกล้ชิดจากความมั่นคง ทีนี้จากเพจที่มีการนำเสนอมาดูในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ ท่านพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์ก็พูดถึงสถานการณ์แนวชายแดนไทยกัมพูชาสระแก้วบอกว่า ตอนนี้เป็นการยั่วยุในระดับบุคคลแล้ว แล้วก็มีการมุ่งหวังชีวิตแล้วเรามีหลักฐาน คือรอยกระสุนที่บริเวณบังเกอร์ทำให้เราจำเป็นต้องตอบโต้ตามกฎการปะทะ โดยที่ไม่ทราบว่าจุดที่กัมพูชามีพลเรือนอยู่ด้วยเนี่ย จุดที่กัมพูชายิงมาเนี่ยมีพลเรือนอยู่ด้วยเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่กัมพูชาไม่ควรกระทำโดยหวังให้แค่ประชาคมโลกหันมามอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่อธิปไตยของเราจากนี้ไปเนี่ยก็ขอให้ปกป้องตามกฎการใช้กำลังอย่างเด็ดขาดเพราะที่ผ่านมาเนี่ย แนวทางสันติมาโดยตลอดจนบางครั้งถูกตำหนิได้ว่าไม่เข้มแข็ง อธิบายกันแบบง่ายๆครับเรื่องของกฎใช้กำลังเนี่ยมาเท่าไหร่ก็ไปเท่านั้นทางนู้นยิงมาทางเราก็มีการตอบโต้กลับแต่ว่าไอ้จุดที่เขายิงเนี่ยมันเป็นแนวที่ พลเมืองประชาชนของเขาอยู่มันก็เลยกลายไปเป็นเหยื่อของสถานการณ์ด้วยไปฟังความเห็นของท่านรัฐมนตรีกลาโหมกันครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย สื่อทุกท่านก็คงยอมรับนะครับว่าฝ่ายไทยเนี่ยเราใช้แนวทางสันติมาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งบางครั้งยังถูกสื่อบางสำนักที่ตำหนิด้วยซ้ำว่าเราเนี่ย ไม่เข้มแข็งนะครับไม่เด็ดขาดนะครับเพราะเรายึดแนวทางสันติ แต่ณถึงเวลานี้นะครับเราก็ต้องใช้ความเด็ดขาดเพิ่มขึ้นแล้วนะครับนโยบายรัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีก็ประกาศแล้วว่าระงับ Joint Declaration ในทางการทหารเนี่ยในเมื่อเราไม่ได้ปฏิบัติตาม Joint Declaration เนี่ยอะไรก็ตามที่อยู่ในเขตอธิปไตยของเราจะต้องไม่ ถูกล่วไม่ถูกล้ำนะครับ
มีการวิงวอนนะครับมีการขอผู้รู้ขอทหารเก่าขอพิธีกรรายการต่างๆนะครับณตอนนี้ท่านรัฐมนตรีกลาโหมบอกว่าเลี่ยง การให้ข้อมูลที่กัมพูชาสามารถนำไปต่อจิ๊กซอว์ได้เพราะเป็นทหารด้วยกันก็จะมีแนวความคิดคล้ายๆกัน เป็นเรื่องที่ห่วงใยต่อชีวิตน้องๆที่อยู่แนวหน้านะครับเมื่อถึงเวลาที่เขาต้องปฏิบัติการทางการทหารปรากฏว่าฝ่ายตรงกันข้ามเขาเตรียมการไว้หมดแล้วทำให้เกิดความเสี่ยงกับชีวิตเขา ส่วนนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลยืนยันว่าสถานการณ์ชายแดนสระแก้วเมื่อวานนี้มีการใช้ปืนเล็กยิงก่อกวนในพื้นที่สระแก้วว่า เราจะทำให้ดีที่สุดไม่มีความตั้งใจที่จะไปรุกรานใคร และก็ไม่ยอมให้ใครมาคุกคามอธิปไตยของเราและก็ไม่ยอมให้ประชาชนแม้กระทั่งทหารต้องประสบอันตราย ทั้งนี้ทหารเขาก็มียุทธวิธีซึ่งรัฐบาลให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่พร้อมยืนยันได้ว่าหากเกิดสถานการณ์ก็มีการเตรียมความพร้อมศูนย์อพยพไว้ทั้งหมดแล้ว ส่วนได้มีการประเมินสถานการณ์ว่าจะเข้าสู่โหมดการปะทะกันหรือไม่ ท่านนายกบอกว่าแม้หวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสรรพเป็นคำสอนกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษอย่างไรก็ตามนะครับยืนยันให้อำนาจทหารในการตัดสินใจซึ่งนายกก็บอกว่ายืนยันมาตั้งแต่วันแรกที่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว
ขอเรียนยืนยันนะครับเราไม่มีความตั้งใจที่จะไป รุกรานใครนะครับแต่เราก็ไม่ยอมให้ใครที่จะมา คุกคามอธิปไตยของเรา แล้วก็จะไม่ยอมให้ พี่น้องประชาชน หรือแม้กระทั่งทหารเนี่ย ต้องประสบภัยอันตราย
ท่านนายกมีการประเมินบรรยากาศไหมครับตอนนี้มันเหมือนการเข้าสู่การปะทะกันเร็วๆแล้ว
ก็ แม้หวังตั้งสงบ จงเตรียมรบให้พร้อมสรรพมันมีสุข มีคำสั่งสอนตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วนะครับ
ยืนยันว่าให้อำนาจทหารตัดสินใจ
ผมยืนยันมาตั้งแต่วันแรกที่ผมเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว
วันนี้ทางพลตรีวินไทยสุวรีออกมายืนยันนะครับว่าทุ่นระเบิดสังหารบุคคล PMN2 ที่ห้วยตามาเรียเนี่ยฝ่ายไทยมีหลักฐานชัดเจนนะครับว่าเป็นของที่วางใหม่ก็สอดคล้องกับข้อมูลเดิมที่มีการรายงานว่าทหารกัมพูชาเนี่ยลักลอบเข้ามาตัดลวดหนามที่ไทยวางเอาไว้แล้วก็มีการพบทุ่นระเบิดดังกล่าว ส่วนการยิงตอบโต้เมื่อวานนี้เป็นการตอบโต้ตามสถานการณ์สอดคล้องกับทิศทางการยิงของทหารกัมพูชาไม่ได้มีเป้าหมายการกระทำต่อพลเรือนแต่อย่างใดดังนั้นหากกัมพูชาอ้างว่ามีพลเรือนได้รับผลกระทบแสดงว่ากัมพูชาได้ใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์ใช้กำลังทหารเข้าปะปนในกลุ่มประชาชนของตนโดยที่ไม่สนใจผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น ท่านโฆษกบอกว่ากัมพูชาเนี่ยเพิกเฉยสิทธิความเป็นมนุษย์และหลักความเป็นหลักมนุษยธรรม ชีวิตของประชาชนของตนเองเนี่ยมาเป็นช่องทางในการสร้างข่าวเท็จอย่างน่าละอายโดยการนำภาพการช่วยเหลือการเคลื่อนย้ายศพประชาชนชาวกัมพูชาข้ามผ่านชายแดน ซึ่งเป็นการเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวที่โรงพยาบาลในกรุงเทพและญาติก็ได้มีการประสานทางการไทยไทยก็อำนวยความสะดวกในการส่งกลับไปก็กลายเป็นว่าทางนู้นไปตีข่าวว่าเราส่งเฉลยศึกที่เสียชีวิตกลับประเทศ วันเดียวกันนี้ครับพลเอกณพลสร้างสมวงศ์ประธานกรรมการสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศได้มีการส่งมอบอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับหน่วยงานเพื่อใช้ในการประจำการกองทัพบก3รายการประกอบด้วย ต้นแบบรถฐานยิงจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์ D11A ปืนใหญ่เบาขนาด 105 มิลลิเมตรแบบ CSAH2 มอบให้กับศูนย์การทหารปืนใหญ่ และจรวดหลายลำกล้องวิถีแบบ DTI 1G มอบให้กับกองพลทหารปืนใหญ่ จรวดหลายลำกล้องนำวิถีแบบ DTI 1G ซึ่งเป็นสิ่งที่ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากประเทศจีน รถดังกล่าวได้ถูกนำไปใช้ในสนามรบมาแล้วนะครับในเหตุการณ์ชายแดนที่ผ่านมาขณะที่รถฐานจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์ D11A ที่สามารถยิงจรวดได้ 5 รูปแบบได้แก่ขนาด 122 มิลลิเมตรระยะยิง 40 กิโลเมตรแบบที่ 2 คือขนาด 306 มิลลิเมตรระยะยิง 150 กิโลเมตรขนาด 370 มิลลิเมตรระยะยิง 300 กิโลเมตร